สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิพากันไปงมหอย ให้ลูกเนาะพี่น้องลุง ลุงวาง เพิ่นมาแต่ต่างประเทศเนาะพี่น้องมาโดนนี่แหละลุงอ้ายของอีแม่นี่แหละเนาะ อ้ายลูกพี่ลูกน้อง เราอยากกินหอยจี้พี่น้องก็เลยว่าสิไปงมกับพ่อใส่ปลาสองคน ขี่ซาเล้งไป สิได้อยู่บ่เด้
จริงจังเลยตัวนี้ตัวนี้จริงจังเลยมันเป็นคอนเทนต์แน่
มีแต่คน มีแต่คน
ดังเลย
ไปพี่น้อง
พูดเลย ไปหลายพอดี ได้เวลาเขาจะไปท่าวัดไปท่าวัดถ้าก็ไปงมหอยกีบกี้
ลองเบิ่งเนาะพี่น้องสิได้หลายอยู่บ่
นี่ยังหมวกนี่ยังก็ใส่ยากแต่
มาแต่แหน่
ไม่ได้เหม็นดาก ที่เท้า
ไปพี่น้อง ลมลมมื้อนี้ ลมตอนเช้าโอ้ มีอยู่บ่เด้หอย เอาไว้ทั้งท่าผู้อยู่ลุ่มพู้น เอาไว้อยู่นี่จักหน่อยก็เหยียบแก้ว ทางลงให้มันเปื้อน เออ ยังก็ จุดตัวนั้นพูน จุดตัวใด วันนี้นี่บ่ วันพูนบ่
วะ ลุงแต่ปุ่นอะไรมา
สิมานอยู่บ่พี่น้อง
หาหอยหาหอย
อันนั้นมี แม่ เอฟ ซี บอกว่า อันนั้นเอาสวิงมาสอนเอา สวิงสวนเอานะมันบ่ได้ได้ปานนั้นเด้อพี่น้อง มันแบบว่า มันเก็บทีละหน่วยสองหน่วยนะ คันตะกี้หันหลายอยู่ แต่ข้าวตะกี้สิไปหม่องมันดึกนะ หม่องมันมีดินตมค่ะมันจิ พอได้ โอ้ ลมคักพี่น้องเอ้ย ลมแห้งอะดิ ตะกี้น่ะมุดหอยจนเกือบตายเลยพี่น้อง มุดลงแบบเลิกๆเลยกะหอดหอยปุ๊บได้ขึ้นน้ำบ่ทัน
ระวังเด้อแก้วเด้อ
ก็แก้วเขาบอกให้เจ้าของใส่เกิบมา ใส่เกิบมาแล้วก็ต้องโปดแต่ว่าอยู่หิมพู มีแต่ขยะโอ้ย ขี้ขยะ
เอ๊ะ น้ำเด้อน้ำ
เอางมสองคนมัน
รถมันก็อยู่เดี๋ยวมันมาถูกอยู่นี่อยู่ ดีไม่ได้ว่าบาง
นี่ไข่อันนี้ ไข่ฮีน แล้วเขาเอามากินค่ะแต่ว่า ที่นี้ข้าเจ้า คืออันนี้ค่ะ
เคยมากกับซ้ำมอเตอร์ไซค์
โอ้พี่น้อง ขี้ดินนะคะ โอ้
หมานเด้อมันนี่หมานหมานหมาน
มานอยู่บ่งมสองคน คันมีบอบบี้หาสิได้อยู่ดอกบอบบี้งมหอยเก่งแล้วบอบบี้
เต็มหม้อเด้อวันนี้ บะบีอยู่คืออยู่เนาะ สิได้อยู่บะบีอยู่
มันบ่ถึงน้ำ อ๋อสิความ
บ่มีดอกเมื่อ
เดี๋ยวเราสิงมก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือ น้องเพิ่นมาได้เนาะพี่น้อง จ้างเขาเจ้ามา หาน้ำเนาะ ถึกดืบแล้วหมอว่า แม่กระดูกจ้างซะเละอะนะ ปลาเล่กับ
นี่
ลูก
ไอ้ก็ได้คือกันละ
ใส่เออ โอ้หมอว่าถึกดืบก็แม่นความหมออีหลีเฮ้ย ได้เท่าใดหน่วยบ่อนเก่าพี่น้องบ่อนเดียว
อ๋อคือหมานแถบบีมาแป๊บเดียว
สองหน่วย
เออโห คักเว้ย ถึกดื่มเลยเนาะ อ่ะอีก <laughs> หมดตาแดงตาดำเลย <laughs> ข่อยมาแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ย
มามามาหมอครับ
หาได้แต่หอยอันนี้หอยเด็บ
หมอมา
มา อืม
น้องก็ถือคือกันนะหวัดดี
ชื่อไหนติ
เกียลืมไปได้ดี
ใช่เบิดเอาบ่ดื่มจ้ะ
ดีลืมไป
เออ นี่เบื้องนี้มันสิมีหอยเพราะว่ามันมีดินตม
กินแนวหายากดีๆเนาะ
บ่ยากเลย
นี่เขาได้ฝาท้องฝาคุณมอง
ใส่ โอ้โห หวีเอาหลายๆหวีเอาหลายๆ
ยักหน่วยแม่
เอา
อะไรที่ไปเนี่ย
<laughs> <laughs> จ้างให้เรามา งุ่มซอยเนาะพี่น้อง ว่าลุงเนาะว่าเอาหลายๆ
กินมันคือพ่อหลีกวะ บ่พ่อหลีกคือมึง
ไปโอ้ ต้องต้องยับลงมาผักพี่
มันเป็นผักเนาะ
เออ
โกน มีแต่ปลากดจกเข้าไปมีแต่ปลาหน่อยเงี้ยเงี้ยเงี้ยในมือข่อย
มาแถว ว่า
แมงมุดบ่ถึงมุด เอาไว้ก่อน
มันต้องเอาขึ้นเทิงดิเฮ้ย
มุดน้ำ
บด บดโกนมันเนี่ย
เบิดก่อนนะ
ยังพูดแห้งไหนเนี่ย
เอามาหัวใหญ่
เราเออ ลมลมพี่น้องเอ้ย
ผมเจ้าความอยู่
บรรยากาศลม ค่ะ กุบกระจม บ่ได้ ทั้งหมดบ่เป็น
มันก็หลุยมันล่ะ
เจอไป
มากับแม่
หอยเศร้า พอได้มาซื้อ
เปลี่ยนท่าเนาะพี่น้อง หาท่าวัด ท่านั้นมันหอยบ่หลาย หอยกับหยีบ่หลาย ก็เลยมาเอาท่านี้ ท่านี้มันสิมีหอยกับจี ท่าวัด
เนาะ
สารล่มเนาะ โอ้โอ้โอ้ อู้ล่มคักล่มแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จักแม่นอีหยัง ล่มเอื้อใหญ่ นี่เจอเด้อ เจอหอยเด้อพี่น้อง หอยบ่ได้เกี่ยววะ ไว้ที่จับก่อน ตอนนี้งมมาโดนเติบแล้วพี่น้อง บ่ค่อยมีหอย
เออใส่ถุงแดงหั่นน่ะถุงตัวหันบ่แม่นบ่
เราว่าอยากได้หลายๆแต่ว่า มันต้องงมเบิดมื้อพู้นแหละ หรือว่างมสองมื้อขอยว่าท่านั้นยังมีอยู่เนาะท่าหลวงค่ะมีกว่าอีกติ ท่านี้ ได้อยู่บ่
ได้ เจ็บหูแล้วนี่ อยู่เลิก ตรงนี้แห้งเลิก
มันมีบ่ล่ะ
บ่อยากเข้าฟัง
อืมหอยนี่มันอยู่เลิกเด้อบอกให้ เต็มเต็มหม้อแล้ว บีได้สามหน่วยนะ ที่จะข่อยจะมุด <laughs> บีมันมานี่มันบ่ได้มันก็มุดออกไปมันเลิกเนาะ
เด้อ
แม่นได้มันเลิก
มันเลิกของมันเนาะ มันมุดแล้วมันยังมาพยุงตัวเองอีก <laughs> น้ำมันเลิกหลาย
ต้อง ตอนนี้ น้องวีไปเอาหมกเรือพี่น้องหมกเรืออู้หลายค่ะ เอาหลายๆเลยวีเด้อ หลายๆโหลด ไปตำแจ่วกินเหมียง
อืมจะกินเมียงอยู่
หลายคนก็หลายๆคือกัน
หลายได้ซ้ำนี่เลยพี่น้องเอ้ย
งมไปเรื่อยๆให้มันหลายๆกว่านี้ มันหลายหลาย
ใหญ่หน้าดำละ
เก็บผักหลังคมไปออม มัน
จักเราสิเฮ็ดจั่งใดกิน เลาแฮ่งอยากให้ได้หลายหลาย
โอ้
มันหากบ่มีนี่ติ
มันบ่มีติ
เฮียได้หันเฮียได้หัน
มาพี่บี
แต่มันผัว
เออ
เออเอาเป็นผัวจะสั้นน่ะมันจะงาม
เออ
คือบ่เอาถุงหันนี้ถุงบ่แม่นบ่
บ่แม่น
อิหยังฮะ
ตุ๊กตาอิหยังแหละ
เออบ่
มันต้องเป็นคนเขาบอกแต่เป็นผืด
<laughs>
<laughs> แต่ว่ามีแต่ขี้ใช่ละเนาะ <laughs>
นี่แต่เป็นผัวเป็นผัวเผื่อเอา
เออเอาแบบหันแหล้วบักเดือ มาคือพวงองุ่นนี่
อืม
เสียงหยัง
อืมเอาไปกิน สม แจ่วปลาแดกฉีกตอน
พ่อว่าเพิ่งพวกเสือหู
เออพ่อก็ได้
อืม พ่อกับพ่อ
เอ้าเรื่องใจเสือ
เออ
อยู่เบื้องนะคะมีอยู่อยู่ตำพังค่ะคอยงมไป ใช่เจ้าหัน
เรื่องหัน
โอ้กู <laughs> เป็นจังไดเนี่ย
บัดยามมันงูมีสิบ่ได้เนาะ
อืม
ข่อยยังเคยนะตัว
มันก็อึดหอยนี่แหละเทื่อหันโอ้ย อุ้มลงไปจับเอาจับเอา
อืม บ้านเลยขึ้นเลยเข้ามา
บ่มี
มันบอกอึด
งมในตำพังก็บ่มี
ใจได้บ่
ได้แต่บักเดือนนะ
นี่หอยก็ได้อยู่แต่ก็บ่หลาย
แบบเออ
เรือเอาออก
อุ้มกันก็สิได้อยู่หม้อหนึ่งนี่แหละ
อืมคันได้จำ จำหมอตัวนี้หนึ่งก็ยังไข่นะเว้ย
โอ้
หมอใหญ่
โอ้
<laughs> ถ้าอยากได้ละลาย
หนักละหมอมันนี่
นักกับเรือ
สิปีน
เหมือนนักกันยังแบบบ้านก็บุกเรือเหมือนนักก็มวยไหม เอ้ยเอาไหนกินอืม
ใช่ว่าหอยหลายผากนี่แฮ่งบ่มี
อืมผู้เทื่อก็มีแหละได้
มีหลายอยู่มือหัดก็ยังมาเก็บอยู่นี่น่ะ
เอาเหือฮะ แต่เหือข้าไม่เอา
ปานเพิ่นลืมฮอดติมันอยู่ลึกๆพุ่นติบีขาแต่น้อยเพิ่นจะสิงอดมัน โอ้เดี๋ยวข้อยยังเจ็บฮอดหูมุดอยู่กลางพู้น
อืม บ่ได้เจ็บหูตาแดง
เฮ้ย ขอเขาหนึ่งออกเขาเขาหนึ่งออกเขาอยู่
อืม อืม
มันมีกระตุ้งน้ำ
บ่พอหรือพอเดียกหยังเลยว่าอยู่หม้องนี้บีเอ้ย
อย่าเต็งบักเรือติ สิบ่แซ่บ
พวกองุ่นบักองุ่น แต่เมืองเด้เนาะคือแซ่บบ่บีบ่อยู่
เมื่อให้ตำเมียงกินโดดตุ้มกันโดด
เนาะ
อืม
กินแต่เมืองเนาะ
ตามเลย
อืม
ว่าไปเบิดมัน
ขายอยู่เฮือนนะมีแต่อ่อนๆนะคะ
ข้าก็มีอยู่เนาะ
กำลังป่ง
ลาบแซ่บๆ
เอา
ตำแต่บักขามสุก
เออ
อืมมีอยู่มะขามก็สองต้นอยู่พู้น
ลูกค้าให้มาซด
ไปไปไปกินตำเมียงซะปะ
เอานะ
โอ้แห้งไร
มันไม่ไหนมันบ่มีเบื้องนี่
มันน่ะคนใหญ่คนตกค่ะมันหมื่น
ไปเบื้องน่ะก็ได้เบื้องน่ะไป
มันหมื่น
ไปเรื่องนั้นไป
เบื้องน่ะ เบื้องเฮือนหลมค่ะ
ว่าไว้ที่พวกคุณช่วงอ่ะ ก็เปียกมันหมื่น
เฮาคอยงมอยู่ตำพังเอาหอยเล็บหมาเล็บแม่ก็เอา
ของอีแม่มีแต่
เอาหอยสารพัดหอยเลยบ่อยู่
เบิดซุหอยแหละมันได้หอยหยังก็เอาเบิด
ก็อยากได้อยู่หั้นแหล้วมันน่ะบ่มีเฮ็ดจั่งใดเนาะ หรือว่าแลงๆบ่มันยังขึ้น
บ่แต่มันบ่มีแน่แต่หอย
อีหยังวะอีหยังวะ อยาก
โอ้เด็กหำเอาบ่หำ
ไปไว้ขาย
โอ้เด็กตัวนี้เรียนอยู่
ไปไว้ขายบี
เป็นกิโลขาย
อีหยังวะอีหยังวะมันจับคือแข็งอะไรเนี่ย
อ๋อนี่แหละเขาคัก
งานหยุดแต่ก็บ่หลายปานใด
เปียก เปียกครับ
เขามัดไว้หยัง
ตอนนี้ งมแล้วเด้อพี่น้องเบิ่ง ได้ครึ่งหม้อ ให้เอื้อยเลาขึ้นก่อนเพราะว่า มันเพลแล้วเนาะ ข้อยน่ะขึ้นทีหลัง งมเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งเพราะมันบ่ได้ครึ่งหนึ่งหั้นนะ อยากให้มันได้หลายเติบ ก็เลยว่างมจนมันได้ครึ่ง ครึ่งหม้อ จนดำเบิดพี่น้องเอ้ย หนาว เขียว แช่น้ำแต่เช้าจนเที่ยง อ้า ลมก็พอลม โอ้ คือขึ้นยากแท้เด้บัดนี้ สิขึ้นจั่งใดล่ะบัด บ่มีแนวจับ เอ้ย โอ้ย หนาว เบิ่งพี่น้องลมคักมื้อนี้ กลับบ้าน โอ้ย ได้หอย พ้ออยู่บ่ซั้น
โอ้ยกระเพาะอะไรให้ทำ
ได้ละ
ได้ดีพี่น้องได้อยู่ดอกอิ่มอยู่ดอกทำนี่ร้ายแล้ว
โอ้ยย้าน
บ่อะไรอันนั้นบ่
ฮะ
บ่อะไรซื้อน้ำเขาบ่
ซื้อจะได้เรางมได้น้อยเดียวนะ
บ่ไปงมเองบ่นี่
เออมีแต่งมเอง
ไผไป
แม่ยังนี่แม่
ซะเด้เราก็งมน้อยเดียวเราได้น้อยเดียวมันบ่มีหอย
พ่อหมากยัง
บ่
เรางมบ่เป็นปานใด
เออ
เกลือ
มันมันก็เอาใหายบ่
เออข้อยให้เลาเอาใส่นี่แหละมื้อนั้นจะเอาเงินไปให้เลา
แม่หมากยังนี่ หมากยังนี่แม่
เออ
ให้เท่าใดก็ให้
แม่ หมากยังนี่
ค่าเราไป
แม่
เอาใหายค่าไปเนาะ
แม่ แม่
หึ
จะไปผู้เดียวเขาไม่ได้ไป
ดีใจเขา
จะไปผู้เดียวเขาไม่ได้ใจ จะไปผู้เดียวเขาไม่ได้ไปนะ
โอ้ยมีแต่หอยกี่เฮ้ยแสบได้นี่
มีแต่หอยอันนี้
อืม
หมด
ไปกินกับแก่แม่
แล้วก็งมซ้ำเอาว่าซะ
อืมมาเรือนี่ก็ไปให้เราเจ้าบ่ได้กินบ่ได้มีแล้วหารเบิ่งซะ
แม่
บ่
แม่
เออไปให้เรา
แม่
เบื่อเต็มอยู่อยู่กก
กิน
แม่
บ่อย่าเราบ่มีกินไปให้เรา
แม่
ว่าสิเอามากินส้มบักบีได้ขึ้น
แม่ แม่
เออกินมันบ่เบิดดอก
บอกอันนี้ไปกินกับแก้ว
โอ้ยจักหน่อยแม่ตำเมี่ยงกิน
ไปให้เรากิน
กินข้าวแล้วบ่
เอามาอ่อนๆกินไปจังซั่นแหน่
ก็ป่นหั้นบ่
เออจีบบ่เบิดเอามาสิเอาพวกงามๆนี่เฮาเท่าสิเออ ตัวนี้ปลานี่ดิเอาซ้ำนี่ก็พอนี่ตัวนี้มันเฮากิน
อือ
มาเอาออกเอาออก หามเอา
เด้อเมียสิหามออกแล้วหั้น ว่ะ
เคยห้ามเป็นอยู่
คือสิหนักมันหนักอยู่ได้ดอกโอ้ออกเบิ่ง
โอ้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 เจ้าหามเป็นบ่ลูกเอาเอาเอาหามหาม
จับหูมันพี่ลูกพี่หูมันพี่พี่พี่
โอ้พี่
อืม
โอ้
ไปเก่งง่ายก็ได้
จะมาเก่งเด้โอ้
เอาไปพูด
โอ้มาพี่เอามาพี่อืมอดเอาเด้อ
หนักบ่
เออเอาให้มันเอดอดทน
เพื่อแกก็แต่
เหงื่อแตกไปเลย
เหือแตกอะ
แม่
ฮะ
เมื่อไข่แดง
เนี่ยของเจ้าเอ้ยอยากหามเฮ้ย
แม่ก็ดีกัน
ไปพี่น้องหลายๆเติบอยู่
ได
เดี๋ยวต้อนแรกให้ได้เข้าเตรียม ว่าสิไปให้ไปส่งเนาะ
ไปไปทำมึงก็แห้งก็ฟัน
ตอนแรกก็ได้แล้วบ่มื้ออื่นก็ได้บ่
โอ้นะไปหมดแล้ว
เลย
ว่าสิมีเบียไปบ่
ไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวหากินข้าวก็ขึ้นมากก็จน เที่ยงครึ่ง
ปันปัน
บ่แช่น้ำก็ได้เอาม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 ันสิ
บ่แช่น้ำมันสิตาย
ปัน
มันสิเน่า
มันสิเน่า หอยอันนี้มันบ่มักน้ำ
ซึ่งเราคนนี้